เดี๋ยวเราหาปืนกันแถวนี้ก่อน นะ อะไรเนี่ย ก่อนหนึ่งกระดาบโอ้ เออแล้วทำไมกระเป๋ากูเป็นอย่างนี้วะ ลืมเปลี่ยน skin กระเป๋ามา ไม่ <laughs> มีกำลังใจเล่นเลย <laughs> เออไม่ได้เปลี่ยนกระเป๋ามากระเป๋าอะไรวะเนี่ยกระเป๋าหนึ่งขี้กากกาย เฮ้ยเหมือนจะเห็นกระเป๋าสอง เปลี่ยนแวบ โอ้โห กระเป๋าสองขี้กากกว่ากระเป๋าหนึ่งอีกโอ้โห นั่นไงเสบียงเราอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปเอาเสบียงเราก่อน อ๋อนั่นนอนบินมาอย่างราชาครับผม บินมาอย่างราชาครับผม บินมาอย่างราชาครับผม ถ้าได้กระเป๋าสามนี่ฮาเลยเนี่ย และมันคือจุ้งกระเป๋าสามจริงด้วย กระเป๋าสามก็กากอ่ะ <laughs> ไม่มีกำลังใจเล่นเลยอ่ะมีแต่กระเป๋าสามเอ้ยไม่ใช่มีแต่กระเป๋าขี้กาก <laughs> เกมนี้มันมีคนจริงปะเนี่ย
Nope.
วิ่งมารอบแมปแล้วเนี่ยเหลือสิบเจ็ดตัวแล้วเนี่ยยังไม่เจอใครสักคนหนึ่งเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Huh?
เดี๋ยวนะนั่นมันคนใช่ไหมคนแตกไปครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิเอาแลกกันเปล่าแลกกันเปล่าเออ